สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาสำหรับตัวแทน เอ ไอ เอ ที่ใช้ Uneed Life แล้ว เวลาส่งให้ลูกค้ามันจะเป็นหลายหน้านะครับ หลายๆแผ่น ซึ่งอยากจะให้อยู่ในแผ่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเนี่ยครับ ผู้หญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปี ส่วนใหญ่ยกตัวอย่างว่าเราจะทำ Health Happy สิบห้า ล้าน พอกดแสดง เห็นไหมครับ มันจะเยอะหลายๆแผ่นเลย แล้วเราจะทำยังไง วิธีที่ที่ผมทำตอนนี้นะครับ ก็คือ โอเค ทุนประกัน หนึ่งแสน เพื่อจะใช้เป็นประกันสุขภาพค่ารักษาพยาบาล เราก็ไม่ต้องไปก๊อปตัวนี้นะครับ เราก็จะมา เราก็จะมาเริ่มที่ นี่ครับ ประกันสุขภาพเริ่มตัวนี้เลย Health Happy นะครับ แต่มันหน้าเดียวมันไม่พอมันเห็นไหมครับ เราก็จะใช้วิธีนี้ครับ เราก็จะมาเลือกที่โอเค เริ่มที่กลุ่มสุขภาพนี่นะครับ เราก็แคปหน้าจอเลย เราก็แคปหน้าจอปั๊บอืมเสร็จแล้ว เลื่อนขึ้นไปอีก แล้วก็แคปหน้าจอส่วนที่เหลือ ปั๊บ ทำยังไง เราก็ไปที่ Keynote นะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรม Keynote เพื่อจะทำให้เป็นแผ่นเดียวกัน เราก็เราไปที่งานนะครับ งาน ไปที่งานแล้วก็ Keynote ตัวนี้ Keynote ทุกคนเคยใช้นะครับ ไปที่สร้างงาน เราก็เลือกรูปแบบ ผมเลือกส่วนใหญ่จะเลือกตัวนี้ ตัวแรกง่ายๆแป๊บ นะครับ เราก็ไปที่ บวก รูปภาพและ วิดีโอ ไปที่ตัวที่เราแคปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สองอันนี้ใช่ไหมฮะ เราก็แคปปั๊บ กดปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ เพื่อจะให้เป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็ย่อลงมาหน่อย ย่อลงมาหน่อยฮะ ไอ้ตัวนี้เราไม่ใช้ก็ลบทิ้ง ปั๊บแล้วก็ เอามาเล็กหน่อยเอาแผ่นที่สองเข้ามา ให้มัน ให้มันเท่ากันนะครับ วิธีทำให้เท่ากันก็คือ เห็นไหมครับ มันก็จะเท่ากัน แล้ว คลิกสองที ตัดต่อ กดเสร็จสิ้น เห็นไหมครับ มันก็จะไปอยู่หน้าเดียวกันแล้ว ทีนี้เราจะทำไง คัดลอก วาง แล้วก็พิมพ์นะครับ เอ ไอ เอ Health Happy H E L T Happy เว้นหน่อย อันนี้สิบห้าล้าน ปั๊บ แล้วก็มาทำให้มัน ตัวหนังสือเล็กลงมาหน่อย นะครับ เอามาใส่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ เป็นหน้าเดียวกันแล้ว แล้วก็ แคปหน้าจอเลยครับ ตึบ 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 ปึ๊บ ทีนี้ เราก็จะส่งให้ลูกค้า สมมุติส่งให้ลูกค้า มาเยอะจัง อืม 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 สมมติ อ่าผมให้ลูกค้า เดี๋ยว เดี๋ยวคน อื่นจะงง โอเคครับ แล้วก็ไปที่ กดมันจะส่งเนี่ยครับ ไปตัวนี้ใช่ไหมที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นสองตัวเพื่อให้เป็นแผ่นเดียว ตัวนี้ปั๊บ เราก็ไปตรงนี้ครับ มองเห็นนะครับ ตึ๊บ แล้วเราก็เลื่อน ตีขอบมัน เห็นไหมครับ มันก็จะแผ่นเดียวแล้ว เรากดเสร็จสิ้น แล้วก็ส่งปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแผ่นเดียว ง่ายไหมครับ และในทำนองเดียวกัน มันจะมีตัว ความคุ้มครอง กรณีโรคร้ายแรงใช่ไหม เราก็กลับไปที่เดิม ไอโม ปั๊บ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นสองหน้าไม่เป็นไร เราก็มาตรงนี้แล้วเราก็ แคปหน้าจอเลย ตึบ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  เอามาข้างล่าง แคปใหม่ ทำซ้ำนะครับ ดูดีๆครับ แล้วเราก็ ไปที่ Keynote เหมือนเดิม นะครับ อันนี้แผ่นเมื่อสักครู่นี้เราก็ ทำสำเนาไว้ แล้วก็ เป็นแผ่นที่สองเห็นไหมแล้วก็ลบทิ้งก่อน แล้วเราก็ไปที่ บวก เอารูปภาพที่เราแคปเมื่อสักครู่เข้ามา สองตัวนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็แค่คลิกสองที คลิกสองทีแล้วก็สามารถที่จะ หด คลิกทีเดียวก่อนหดมาหน่อย เอาอย่างหนึ่งเข้ามา หดให้มันได้เท่ากัน มันจะได้ เดี๋ยวให้มันเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วอันนี้โอเค แผ่นที่สองเราก็ลบมันหน่อย เมื่อกี้ผมคลิกสองทีใช่ไหมครับ มันก็จะมานี่เห็นไหมครับ เอามาซ้อนกันมันจะแผ่นหนึ่งกับแผ่นที่สอง ถ้ามัน ไม่เท่ากันก็ขยับหน่อยให้มันเท่ากัน นะนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ แคปหน้าจอเหมือนเดิม ปึ๊บใช่ไหมฮะ แล้วเราก็หุบ เราก็ไปที่ ไลน์เมื่อสักครู่นี้ ไลน์เมื่อสักครู่ที่จะส่งให้ลูกค้าหรือถ้าเรามีไลน์ ที่เราจะทำไว้ก่อนก็ได้อันนี้นะครับตัวเมื่อกี้นี้เราก็เปิดขึ้นมาปั๊บ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แท็บ ก็ดึงมันมา ตัดขอบ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ เป็นแผ่นเดียว เห็นไหมครับ เราก็จะส่งให้ลูกค้าแค่ สองแผ่นนี้ก็คือ แผ่น Health Happy ซึ่ง ทุนประกันแสนหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ลูกค้า นะครับ Health Happy สิบห้าล้าน เบี้ยอยู่ตรงนี้ สี่หกห้าร้อย ยี่สิบปีไลหนึ่งแสน เบี้ยตรงนี้ รวมสี่หกห้าร้อยก็เท่านี้ เข้าใจง่าย แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง เราก็เราก็โหลดไว้เลยอีกแผ่นหนึ่งก็ ตัวนี้เป็น ส่วนขยาย เราก็อธิบายลูกค้าได้นะครับ ว่า ถ้าเกิดหกโรคนี้ เห็นไหมครับ จากสิบห้าล้านจะเพิ่มเป็นสามสิบล้าน หรือมีอย่างหนึ่งถ้าเราจะทำให้มันสวยงามสมมุตินะครับ เราจะตีขอบมันก็ไม่ยากก็มีเห็นไหมครับปั๊บ อ่าเราก็ไปตรงนี้นิดนึง สี่เหลี่ยม เราก็ดูนะครับสมมติเราจะตีขอบ สบปั๊บ อ้าวลบไม่สวย เราจะตีขอบตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะทำยังไงก็ได้ ให้มันสวยงามก็แล้วแต่เรา โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ ง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ สอบถามหรือจะให้ทำ ส่วนไหนเพิ่ม ติดต่อมาได้เลยครับ จาก เอ เอ พัทยาครับขอบคุณครับ